เดี๋ยวครับคุณเจตเดี๋ยวครับ
เฮ้ย อะไร
ที่ที่ผมพูดเป็นเรื่องจริงนะครับคุณเจต อีกไม่นานเนี่ยมันจะเกิดเรื่องไม่ดีกับคุณ ถ้าผมช่วยคุณไม่ได้เนี่ยคุณก็จะต้องตาย
เฮ้ยตายเลยเหรอ สวัสดีครับคุณใช่ไหมครับที่บอกว่ารู้จักผมแล้วก็อยากเจอผมอะ
ใช่ครับ
มีอะไรบ้างครับ
เปล่าครับ
คุณคุณบอกน้องผมว่าคุณเป็นรุ่นน้องที่มหาวิทยาลัย แล้วก็แต่พูดจริงผมจำคุณไม่ได้เลยเรารู้จักกันที่ไหนครับ
จริงๆแล้วผมไม่ได้เป็นรุ่นน้องที่มหาวิทยาลัยคุณเจตหรอกนะครับ คือ ผมชื่อเซนครับทำงานอยู่ที่นิตยสาร Your Magazine ขอโทษนะครับ คือ
อะไรครับ
ที่ผมต้องบอกคุณทิพย์เป็นแบบนั้นเนี่ยเพราะว่าผมมีเรื่องสำคัญต้องคุยกับคุณเจตจริงๆครับ
ผมเพิ่งรู้นะครับว่านิตยสารสมัยนี้เวลาจะขอสัมภาษณ์คนต้องทำตัวลึกลับขนาดนี้ด้วยครับเอางี้แล้วกันครับใจเย็นๆเดี๋ยวผมให้สัมภาษณ์แต่ว่านัดเวลาใหม่นะครับวันนี้ผมยุ่งจริง
ไม่ได้ครับคุณเจต คือ มันเกี่ยวกับความเป็นความตายของคุณเจตนะครับ
เขาจะเชื่อเหรอเซน
มันคืออะไรครับ
คือ คุณเจตเป็นหนึ่งในเจ้ากรรมนายเวรของผมครับ แล้ว ผมต้องตามมาช่วยคุณเจตในชาตินี้ แต่ตอนนี้เนี่ย ดวงคุณเจตกำลังจะถึงฆาตนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คุณต้องการอะไรกันแน่เนี่ย คือจะมาขอสัมภาษณ์หรือว่าจะมาขายเครื่องรางของขลังเอางี้ก่อนนะ คือไม่รู้จักกันเนี่ยผมไม่ชอบนะครับมาพูดจาแช่งผมแบบเนี้ย
คือผมไม่ได้ต้องการอะไรจริงๆครับคุณเจต ผมต้องการมาช่วยคุณจริงๆนะครับ
ไม่ต้องมาช่วยผมถ้าไม่ได้สัมภาษณ์กลับออกไปเลยไป
เดี๋ยวครับคุณเจตเดี๋ยวครับ
เฮ้ย อะไร
ที่ที่ผมพูดเป็นเรื่องจริงนะครับคุณเจต อีกไม่นานเนี่ยมันจะเกิดเรื่องไม่ดีกับคุณ ถ้าผมช่วยคุณไม่ได้เนี่ยคุณก็จะต้องตาย
เฮ้ยตายเลยเหรอ
คุณเจตครับผมขอร้องเถอะนะครับเรื่องนี้มันไม่ได้เกี่ยวข้องกับแค่คุณคนเดียว แต่ถ้าผมช่วยคุณไม่ได้เนี่ย มันจะต้องมีคนตายด้วยนะครับ
เฮ้ยมึงคิดว่ากูโง่หรือไงเลิกแต่งเรื่องมาหลอกกูได้แล้ว
เดี๋ยวครับคุณเจต
อะไร
ผมขอร้องเลยครับ
อะไรขอร้องอะไรแล้ว
เซน เซนพอเถอะ
ไป
คุณเจตครับฟังผมอธิบายก่อนครับคุณเจตครับผมพูดเรื่องจริงนะครับคุณเจตฟังผมก่อนพูด
เฮ้ย อะไรแล้ว เฮ้ยยาม จับกูทำไมแล้วไปไปช่วยด้วย
ผมพูดเรื่องจริงนะครับคุณเจต คุณเจตครับ
ช่วยด้วย
ฟังผมก่อนครับคุณเจตใจเย็นครับใจเย็นคุณเจต
ไปช่วยด้วยไอ้ จับไปเลยจับไปเลย
เฮ้ยเฮ้ย ไป
จับไปเลยบอกตำรวจมาเป็นพวกสิบแปดมงกุฎจับเลยไปไปไป
ได้ ไปผมคุณเจตครับผมพูดจริงๆนะครับคุณเจตคุณเจตคุณเจตครับผมพูดเรื่องจริงนะคุณเจต
ไป เฮ้ย เป็นไงล่ะ ดูนะเห็นไหมฝีมือเธอทิพย์ เชื่อไม่ได้ไงฮะจะบ้าหรือเปล่ามีสมองหรือเปล่า ถ้ามันเป็นคนร้ายมีปืนทำไงอะพี่ไม่ตายไปแล้วไงฮะ
ทิพย์ขอโทษนะคะ
ไม่ต้องมาขอโทษเลย ขอโทษขอโทษตลอดชีวิตทำจริงอะในสมองอะมีแต่คำว่าขอโทษหรือไงฮะ
อาจไร้ตัวตนในสายตาใครแต่ไม่เดียวดายในสายตาเธอเมื่อฟ้าบันดาลให้ฉันได้พบกับเธอ ทุกสิ่งเปลี่ยนไปอาจไร้ตัววันที่คอยนำทางแต่เมื่อมีกันและกันกี่ความมืดมนใดๆก็พลันจางหาย จากนี้